ใครครับ เฮ้ย ฉี่น้าผมนำของมาให้จริงๆผมไม่ได้จะมาทำร้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดี PFC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมมอสพาชมบ้านของเขานะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้มายัง วัดบ้านล้างนะครับผมนะเป็นบ้านล้างนะครับพี่ๆก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่า มาเจอหญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมนะแต่ คนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนจะเด็กอยู่เลยนะ แบบมา อยู่ในบ้านล้างนะครับผม ก็ ผมเนี่ยก็ได้ถามมานะว่าบ้านล้างเนี่ยอยู่ตรงไหนและจุดไหนนะครับนะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ปากทางเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆนะ ก็เสียงนกร้องเยอะมากเลยนะครับผม นะผมเนี่ยมาเช้าเลยนะก็ไม่เช้ามากนะเป็นเวลา8 โมงกว่า9 โมงแล้วนะครับผม แต่ว่าเสียงนกร้องเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ <coughs> ก็วันนี้เนี่ยผมได้นำขนม พวกขนมน้ำส้มเล็กน้อยเนี่ยมาฝากนะครับก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอตามที่คนในหมู่บ้านเนี่ยบอกหรือเปล่านะครับผมนะบอกว่าให้มาดูหน่อยว่า แบบน้องเนี่ยเป็นใครนะครับพี่ๆนะ เป็นคนสติไม่ดีหรือว่าเป็นคนยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆไปเดี๋ยวนะรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเคนะครับ นกเนี่ยร้องดังมากเลยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวร้องเจ้าเจ้าเลยนะครับพี่ๆบรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยนะครับ ก็ บ้านร้างแห่งนี้เนี่ยผมไม่ได้มา นานแล้วนะครับพี่ๆนะ แบบเป็นสิบเดือนแล้วนะ ไม่รู้ว่าแบบ คนในหมู่บ้านเจอเนี่ยเป็นแบบอายุเท่าไหร่นะแต่ว่า คุณลุงแกเนี่ยบอกว่าอายุแบบ ไม่ถึง15นะพี่ นะประมาณ12 13นะครับ นะอายุประมาณนั้นนะครับผม นะ แต่เราก็ยังคาดเดาไม่ได้นะว่าอายุเท่าไหร่นะเพราะผมเนี่ยก็ยังไม่เจอเองกับตัวนะครับ นี่นะ ก็นี่เนี่ยแบบ ตรงนี้เนี่ยนานแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจก่อนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยเขาจะสร้างเป็นเหมือนจะเป็น วัดร้างหรือเปล่านะครับ แบบว่าจะสร้างเป็นวัดนะพี่ๆแต่ว่าเหมือน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็แบบไม่ได้สร้างอีกเลยนะครับ ปล่อยให้ลูกแบบปล่อยให้อู้พังหมดแล้วนะครับ นะ นี่เป็นส้วมนะครับผม ส้วมเก่านะ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่มาเป็น ปีๆนะก็ไม่ผมเนี่ยคาดเดาไม่ได้นะว่ากี่ปีนะ ก็ หลายปีเหมือนกันนะครับ นะ เป็นกระเบื้องหรือเป็นสังกะสีนะพี่ เป็นเหมือนกระเบื้องนะครับ เป็นแบบสังกะสีแบบกระเบื้องหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ดูจากโอ้หนึ่งแผ่นแล้วเนี่ย แต่หนึ่งแผ่นเนี่ยก็น่าจะหนักประมาณสัก เกือบครึ่งโลนะพี่ หนักมาก ดูดิ แบบ เก่ามากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าที่นี่มีประวัติอะไรหรือเปล่านะครับแบบ มีประวัติไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ ผมไม่ทราบนะครับผม ไปเดี๋ยวเนี่ยไปดูบ้านร้างเลยดีกว่านะครับพี่ บ้านร้างเนี่ย ดูรกมาก นี่นะ นี่นะพี่ เดี๋ยวรีบไปทางเข้าไปเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเจอกับ เด็กคนนั้นหรือเปล่า โอ้แต่ดูจากลักษณะบ้านแล้วเนี่ย ที่ลองสังเกตดู แบบ โล่งโจ้ง นะ บ้านโล่งโจ้งเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง มันรกมาก ไม่รู้น้องแกเนี่ยอยู่ได้ไงนะครับ ไม่รู้ได้อยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะครับผม โอ้ มีตุ๊กตาด้วย รกมากเลยนะครับพี่ นะ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปสำรวจก่อน ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ โอ้ยพี่ดู เพราะว่าน้องอยู่ที่นี่เนี่ยน่าจะไม่ปลอดภัยนะครับผม นะ เพราะเหมือนมีต้นไทรหรือเปล่านะ แบบล้มทับมานะนี่หลังคาบุบเลยนะครับ หรือว่าน้องจะเปลี่ยนที่แล้วหรือเปล่านะครับ นะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะพี่ แต่มันจะมีตุ๊กตาด้วยนะครับผม นี่นะตุ๊กตาหมีนะ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมจะนั่ง ดูสถานการณ์ก่อนนะ นั่งดูว่าน้องเนี่ยจะมาหรือเปล่านะ ก็โอเคครับเดี๋ยวขอนั่งตัวรอน้องพักใหญ่ๆนะ ก็นำขนมมาให้เล็กๆน้อยๆนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะชอบกินหรือเปล่านะ ผมเนี่ยเดี๋ยว ถ้าผมเจอน้องเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยผมจะนำข้าวมาให้น้องอีกนะครับ นะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่ผมหรือว่าน้องนะ ก็เดี๋ยวผมจะเรียกว่าน้องไปก่อนนะ ก็โอเคนะครับพี่ๆผมเนี่ยจะขอตัวนั่งรอ สักพักใหญ่นะ ถ้าไม่แน่เนี่ยน้องก็อาจจะ ย้ายที่แล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ หมู่บ้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะถล่มมาตอนไหนนะครับ นะ โอเคครับผม เหมือนจะมีเสียงรถวิบากเลยนะ นี่ครับ ผมเนี่ยจะได้ยินเสียงคนเดินนะ ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนนะพี่ มีตุ๊กตาหมีด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นของน้องหรือเปล่านะ นี่นะพี่ตุ๊กตาหมี เฮ้ยพี่ ใครครับ เฮ้ย ชี้หน้าผม อะไรนะครับ ผมเป็นคนดีครับผมมาน้ำของมาให้ครับ ผมนำของมาให้จริงๆผมไม่ได้จะมาทำร้าย ผมฟังจากเสียงเนี่ยเหมือนจะเป็นเด็กนะพี่ น่าจะอายุประมาณ12 13นะ ยายาเอาไม้มาทำลายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นผมมาดีครับ กำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา เอาไงดีพี่ เอาไงดีใจเย็นครับ
มึงเป็นใคร
ผมเป็นคนดีครับ ผมมาดีผมนำของมาให้เนี่ย
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เอาจริงๆเนี่ยผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมมาดีครับ
มึงต้องการอะไร
ผมไม่ต้องการอะไรผมมาดีผมเอาน้ำของมาให้ผมจะมาช่วยครับ มีอะไรผมช่วยหรือเปล่า ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนครับ ผมไม่ได้จะมาทำร้าย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะถามก่อนนะว่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ ใจเย็นนะ ใจเย็นก่อนนะครับ ผมมาดีผมไม่ได้จะมาทำร้าย ผมนำของมาให้เนี่ย เพราะขนมเต็มเลย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ผมเนี่ยนำมาด้วยใจนะ อย่าทำร้ายผมนะครับ ขอตั้งกล้องพูดคุยกับ เขากันนะ เราจะถามอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ ถ้ามีเสียงรถวิบากเนี่ยขออภัยนะพี่เพราะว่า เหมือนผมได้ยินข่าวมาว่าจะมีคนแข่งวิบากนะแข่งขึ้นเขากันนะครับพี่นะต้องขออภัยจริงๆนะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับน้องกันดีกว่า อย่าโยนไม้ทิ้งให้ผมได้ไหมครับ โยนทิ้งไปเลยครับ โอเคงั้นก็เธอไปหน่อยนะครับ สลายผมหน่อยนั่งนี้ก็ได้ โอ้ นี่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ12อ๋ออายุ12แล้วน้องมันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ คือโมโหกับแม่ใช่ไหม แล้วหนีมานี่ใช่ไหม อืม แล้วโมโหเรื่องอะไรอ่ะ น้องไปทำอะไรให้แม่อ่ะ อ๋อแม่ด่าหนูใช่ไหม อืม แล้วมาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ไม่รู้
กี่วันนะวัน2-3 วันเหรอ อ๋อ อยู่3 วันแล้ว อืม โอ้ แล้วน้องมาอยู่ที่เนี่ย ไม่กลัวอันตรายเหรอครับ ไม่กลัว แล้วที่นี่เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างเนี่ยเหมือนมีต้นไทรล้มด้วย ไม่รู้ว่า ถ้าฝนตกแรงๆหรือว่าพายุเข้าเนี่ยมันจะล้มมาทับหรือเปล่านะ ก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ แล้วน้องจะมาอยู่กี่วันนะ ไม่รู้ อืม แล้วน้องไม่คิดว่าแบบแม่จะเป็นห่วงเลยเหรอพ่อแม่ยังเป็นห่วงเลยเหรอ อืม โอเคงั้นพี่ไม่ถามเยอะแล้วนะ นี่พี่นำของมาให้ นี่แกะกินได้เลยนะครับ เดี๋ยว ถ้าพี่กลับไปเนี่ยช่วงเที่ยงๆเดี๋ยวพี่จะนำข้าวมาให้อีกนะ นี่แกะกินได้เลยเนาะ แล้วทำไมเมื่อกี้น้องถึงตีพี่อ่ะ กลัว อ๋อกลัวว่าพี่เนี่ยจะทำร้ายน้องใช่ไหม อืมไม่ต้องกลัวนะ พี่เนี่ยมาดีนะ เดี๋ยวพี่แกะให้ไหม นี่ก็ใส่กับ ปากนะ กินได้เลยกินได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่มาดี พี่แค่จะมาดูความเป็นอยู่ของน้อง ว่าทำไมอยู่ที่นี่ได้มาอยู่ที่นี่ ก็มีปัญหากันทางครอบครัวใช่ไหม อืม งั้นพี่ก็ไม่อยากจะถามเยอะหรอกเรื่องครอบครัวคนอื่น นะ ก็โอเคนะพี่ น้องเนี่ยบอกว่าที่น้องถือไม้มันเนี่ยเพราะว่าแบบเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ นะไม่ได้จะอยากตีผมหรอก แต่ว่าน้องเนี่ยต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ น้องเนี่ยกลัวผมเนี่ยไปทำร้ายนะน้องเนี่ยอายุประมาณ12ใช่ไหมครับ อายุ12นะพี่ๆนะก็ถือว่า เด็กเหมือนกันนะ แต่ก็อายุ12เนี่ยก็พอดูแลตัวเองได้แล้วนะ ก็น้องเนี่ยมีปัญหาทางครอบครัวนะ ก็ผมเนี่ย ไม่อยากจะถามเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวน้องนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยจะ รำคาญนะ กินเลยครับกินเลยครับ ผมซื้อมาให้เนี่ยกินได้เลยครับ แล้วนี่ได้ทานข้าวยังครับ งั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยกลับไปเอาข้าวมาให้นะ โอ้แต่ก็ยังดีนะที่ใส่กางเกงขายาวแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะแต่ว่าเสื้อแขนยาวน้องเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าเสื้อเนี่ยสวยนะ กินได้เลยนะครับ เนี่ยผมซื้อมาให้ เนี่ย แบ่งกันกินนะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่ซื้อมาให้เยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยถ้าพายุเข้าเนี่ยอันตรายมากเลยนะ เพราะมีต้นไทรล้ม อยู่ถ้าล้มแบบถ้าพายุเข้าเนี่ยจะทับน้องได้นะเผื่อแบบน้องนอนอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยว พี่เนี่ยจะหาที่ให้น้องใหม่นะ เป็นบ้านร้างแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันอันตรายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าไม้เนี่ยจะล้มมาทับตอนไหนด้วยนะครับ พาน้องไปอยู่ที่บ้านก็ น้องไปอยู่ที่บ้านพี่ไหม ไปอยู่กับพี่จินดาไหม ไปอยู่ชั่วคราว ไปไหม แล้วน้องไม่คิดถึงแม่เหรอ ฮะ ฮะ คือว่าพ่อแม่น้องเนี่ยน่าจะตามหาแย่แล้วมั้ง เพราะน้องก็เป็นผู้หญิงด้วย โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ย กินขนมก่อนนะ แต่ผมเนี่ยจะหาที่ ใหม่ให้น้องดีกว่า เพราะผมเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยนะ ผมมาเจอบ้านนี้ปุ๊บเนี่ยคือผมเนี่ย ใจแบบตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนะเพราะว่าดู ที่สังเกตไม้ แล้วอย่างเนี่ยที่มันยุบเนี่ยเพราะมีต้นไทรขนาดใหญ่ ทับไว้อยู่นะ แล้วไม้เนี่ย ผุพังหักหมดแล้วนะพี่ๆอันตรายมาก นะและอย่างน้องเนี่ยยังเด็ก แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย อยู่ตัวคนเดียวด้วยนะครับผมถ้าแบบเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยน้องก็จะ ดูแลตัวเองไม่ได้นะครับพี่ๆผมเนี่ยชวนไปแบบ อยู่บ้านพี่ดาชั่วคราวอย่างเงี้ย น้องก็บอกว่าไม่ไปอยากอยู่คนเดียวนะ ก็เราไม่บังคับกันนะพี่ๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะหาที่ให้น้องใหม่นะ ถ้าอยู่เนี่ยก็ระวังตัวเองด้วยนะ ถ้าแบบฝนตกเนี่ยลงไปอยู่ใต้ถุนบ้านเลยนะ แบบพายุเข้าอย่างเงี้ย เพราะมันอันตรายมาก และอย่างน้องอยู่คนเดียวด้วยนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะต้นไทรนะครับ นี่นะ ต้นไทรนะครับที่หักล้มมานะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยคาดว่าจะต้องขอตัวลา กลับบ้านนะเดี๋ยวจะไปนั่งพูดคุยกับน้องอีกสักพักใหญ่สัก พักหนึ่งนะ แล้วน่าจะบอกน้องว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะขอลากลับแล้วนะครับ <coughs> โอเค ไป นะเดี๋ยว <coughs> พี่เนี่ยก็จะต้องขอตัวลากลับบ้านแล้วนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ 10 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวช่วงเที่ยงเดี๋ยวพี่จะนำข้าวมาให้น้องนะ ก็เดี๋ยวน้องเนี่ยจะปวดท้องอีก นะ ก็พี่ก็มีให้แค่นี้เดี๋ยวพี่กลับไปที่บ้านจะนำน้ำมาให้อีกนะ นำขนมมาให้ด้วยนะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
ครับ
น้องมีจะขอตัวพี่
ไม่เป็นไรน้อง พี่ก็เข้าใจแหละเพราะว่า น้องก็เครียดอยู่ด้วยใช่ไหม แต่ถ้าหายเครียดหรือว่าแบบรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเนี่ยก็กลับไปหาพ่อแม่นะ เดี๋ยวพ่อแม่น้องเนี่ยจะตามหาแบบจะเป็นห่วงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรพี่เข้าใจน้อง ก็เดี๋ยวรอให้หายดีแบบใจเย็นลงก่อนเนี่ยเดี๋ยวกลับไปหาแม่นะกลับไปหาพ่อแม่นะ ก็โอเคนะเดี๋ยวพี่นะขอตัวกลับแล้วนะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเดี๋ยวพี่มาใหม่เดี๋ยวพี่นำของมาให้ นำข้าวมาให้นะครับ โอเคนะพี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านก่อนนะน้อง ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ